ข่าวดีสำหรับนักออกแบบและผู้สนใจในด้านกราฟิก แอป Affinity ที่เป็นที่นิยมในวงการการออกแบบยังคงเปิดให้ใช้ฟรีเสมอ แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากการซื้อของ Canva ผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบแบบง่ายๆมากมาย Canva ได้ทำการซื้อกิจการ Affinity ขึ้นมาในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่น่าติดตามการซื้อซากเหล่านี้เป็นการผสานกลยุทธ์ของ Canva ที่ต้องการรวมความสามารถในการออกแบบที่ง่ายต่อการใช้งานและความเป็นมืออาชีพระดับโปรของ Affinity เข้าด้วยกัน แอป Affinity ใหม่ล่าสุดนี้เป็นแพลตฟอร์ม All-in-One ที่รวมทุกเครื่องมือในแอปเดียวทำให้การใช้งานง่ายขึ้นและสะดวกสบายมากขึ้นคุณสามารถทำงานภาพถ่าย ออกแบบกราฟิก และวาดภาพประกอบได้อย่างอิสระ แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือคุณสามารถใช้งานได้ฟรี แต่ที่น่าสนใจคือมีเงื่อนไขนิดหน่อย ใช่ คุณสามารถใช้งานแอป Affinity และฟีเจอร์หลักทั้งหมดได้ฟรี แต่ถ้าคุณต้องการใช้ฟีเจอร์ AI ขั้นพื้นฐานของ Canva ที่ถูกผนวกเข้ามาในแอป Affinity คุณจำเป็นต้องมีสมาชิกการใช้งาน Canva ระดับพรีเมียมดูเหมือนว่าการผสานกลยุทธ์ของ Canva ยังมีข้อจำกัดบางอย่าง แต่อย่างไรก็ตาม Affinity และ Canva ยืนยันว่าข้อมูลของผู้ใช้จะถูกรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักออกแบบที่ต้องการความมั่นใจในการใช้งานแอปพลิเคชันและข้อมูลของตนเอง แอปใหม่นี้รองรับไฟล์มาตรฐานในอุตสาหกรรมทำให้การทำงานร่วมกันง่ายขึ้นนอกจากนี้คุณยังสามารถปรับแต่งหน้าจอการทำงานได้อย่างอิสระและบันทึกการตั้งค่าไว้ใช้ในโปรเจกต์ต่างๆ การเปิดตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าติดตามในอุตสาหกรรมการออกแบบและ Affinity ยังระบุว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสร้างอนาคตที่ทุกคนสามารถออกแบบได้อย่างอิสระแต่คำถามคือ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกมากมายอยู่หรือไม่ ใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามของแอปการออกแบบ คุณคิดว่าการผสานกลยุทธ์ของ Canva และ Affinity จะนำไปสู่อะไร อนาคตของการออกแบบจะเป็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันเติมเต็มเรื่องราวนี้กัน